ก็สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นช่อง KhnMeuxng TOY นะผมวันนี้ก็ก็ อ่า นำครับผมขนมผมมาเสนอครับผมซึ่งเป็นขนมมาใหม่ผมจากของแบรนด์โอเดนย่านะครับซึ่ง อ่าคอลเลคชันนะครับจะเป็นคอลเลคชันในการ ตามหาผมสมุดสะสมสติ๊กเกอร์ดราก้อนบอลนะครับผมซึ่งก็มีสมุดนะครับผมมีให้เลือกทั้งหมดนะครับสี่แบบครับแล้วก็ มีสติ๊กเกอร์ มาให้สะสมทั้งหมดหนึ่งร้อยกว่าลายนะครับผมซึ่ง ก็ ตัวนี้ผมก็ ทางโอเดนย่านะได้ออกมาน่าจะประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งมั้งครับผมก็ช่วงนี้ก็กำลังตามหากันให้วุ่นเลยครับเพราะว่าสินค้าก็ เรียกได้ว่า หายากเหมือนกันนะครับซึ่งผมโชคดีด้วยครับไปตามหาประมาณสาม เอ่อ ห้าถึงเจ็ดเซเว่นนะครับก็ได้มาเพียงหนึ่งสาขาเท่านั้นครับซึ่งผมไปปุ๊บนี่คือแอบดีใจนะครับเพราะว่าที่เห็นว่าตัวสินค้าทั้งหมดนะครับยังไม่ได้มีการ ขายออกไปนะครับผม ก็ ถือได้ว่า โชคดีเหมือนกันนะครับที่ทางสินค้านะครับยังมีอยู่ครบทั้งหมดนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับผมตัวขนมนะครับนี่ผมจะหยิบมาให้ดูนะครับนี่เลยครับ เนี่ยก็ ตัวขนมนะครับมีราคาอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทนะครับ ด้านในจะเป็นยังไงมาแกะดูนะครับ นี่ พอเราแกะเนี่ยครับผมมาข้างในนะครับจะเจอเป็นสมุดสะสมแล้วก็ มีขนมเหมือนเดิมแล้วก็ มีเป็นครับตัวอ่าสติ๊กเกอร์ที่เอามาแปะ ไว้ ในของสติ๊กเกอร์นะครับซึ่ง พอดีว่าผมเนี่ย ได้ทำการแกะและทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วซึ่งปรากฏว่าคลิปที่ผมทำนะครับมันหายก็เลยได้ถ่ายใหม่ ก็ถือได้ว่า ตัดแบบ ตัดจบแบบรวดเร็วนะครับซึ่งผมได้ติดสติ๊กเกอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับ อันนี้ก็ วิธีการติดสติ๊กเกอร์นี่ ก็จะประมาณนี้เราแกะออกมาจากแผงแล้วก็มาติดซึ่ง ผมแกะออกมาทั้งหมดนะครับ ตัวของอ่า เรียกว่า สมุดนะครับมันจะมีทั้งหมดอยู่สี่ลายนะครับผมนี่จะเป็นลายทั้งหมดที่ มีมาครับ ให้สะสมกันนะครับแล้วก็ ตัวของอ่าสติ๊กเกอร์นะครับก็มีมาให้อยู่ด้านในนะครับผมเนี่ยจะเป็นรูปภาพแล้วก็ผมก็ได้ทำการติด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะ เสียใจเหมือนกันที่ว่าคลิปหายไปเนี่ยผมก็ทำการติด ลงไปในสมุดเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง ก็ยังไม่ครบนะครับผมเท่าที่ติดมาเนี่ยน่าจะประมาณ อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ น่าจะประมาณนั้นครับผมก็ได้มาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ถือได้ว่า ดีไปเลยนะ เพราะว่าเราได้มาเพียงแค่แปดกล่องแล้วก็เราสะสมนะครับ ก็ได้มาครึ่งทางแล้วนะครับ ก็ สำหรับ ใครที่มีตัวไหนแล้ว มันเกินเกินมันเกินมาเนี่ยก็ มาคอมเมนต์ได้นะครับ เราอาจสามารถในการแลกเปลี่ยนสติ๊กเกอร์กันได้นะครับผม โอเค ก็ อันนี้ก็เป็นที่ผมได้มาซึ่งก็น่าจะ ครบแล้วนะเนี่ยจะมันจะมีลายอยู่ด้านหลังด้วยนะครับผมนี่ ซึ่ง ก็อันนี้นะครับก็ได้มาครึ่งแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็ได้มาสามใบ นี่ก็สี่ใบ ส่วนนี้ก็ได้มาครึ่งรูปแล้วนะครับ โอเค สำหรับที่ผมก็ข้องใจนะเขาเรียกว่าสมุดสะสมการ์ดเนี่ย แต่ดูยังไงมันก็ไม่ใช่สมุดอะดูดิครับ มันแค่มีแค่เหมือนแค่หน้าปกเท่านั้นเองครับ ซึ่ง ผมว่าที่จริงน่ะน่าจะทำเป็นสมุดน่าจะสวยกว่านี้นะครับผม เพราะว่าอันเนี้ยมันดูยังไงก็ไม่ใช่สมุดอะ มันดูเป็นแบบแผ่นพับซะมากกว่าครับ นี่ ทั้งหมดสี่แบบ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องจากกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะผมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ก็ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วครับผมก็ ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เพราะใครตามหาเนี่ยก็รีบๆตามหากันนะครับ เพราะว่าของนะครับอาจจะ หายากพอสมควรนะครับ เพราะว่า มัน คนกำลังตามหากันอยู่นะครับผม โอเค ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับเจอกันครับ สวัสดีครับ